สวัสดีครับผม จะเจอกันวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนา หกสาม นี้นะครับ ผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลาหรือฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ชมในช่องตักกศิลาโหราชแนลนี้นะครับผม เมื่อวานใครถูกบ้างครับผมผมให้ไว้สามตัว ตรงๆนะครับแต่มันเป็นออกออกบนออก สามตัวหน้านะครับผมสองห้าแปดนะครับ เข้าตรงๆเลยนะครับผมวันนี้ก็ เราจะมาพูดคุยกันวันอังคารนะครับผม วันอังคารนี้ในศาสตร์ราหู พารวยกันนะครับผม วันนี้เราก็จะมา พูดคุยกันเรื่อง ศาสตร์ราหูพารวยนี้ครับท่านใดที่สนใจในศาสตร์ราหูพารวย ทางสถาบันตักกศิลาโดยผมอาจารย์กิติภูมิเป็นผู้สอนนะครับณวันอาทิตย์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายถึงห้าโมงเย็นนะครับเราจะมีการเปิดสอนคอร์สสอนฟรีนะครับย้ำฟรีนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบในศาสตร์ตัวเลขหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับ ในการหรือนำเอาศาสตร์นี้ไปใช้ในการ จับโยงจับยามหรือจับเวลาที่ใครที่โทรมานะเวลานั้นๆนั้นว่าคือใครเป็นยังไงอุปนิสัยเขาเป็นยังไงอันนี้มีสอดแทรกเข้าไปในวิชาความรู้ด้วยไม่ใช่ว่าเราจะค้นคิดแต่หาตัวเลขอย่างเดียวนะครับเรามีวิชาความรู้ให้ท่านแล้วให้ท่านกลับไป หาตัวเลขที่ท่านชื่นชอบได้ตัวของท่านเอง นำไปวิเคราะห์ นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยกัน ในเรื่องศาสตร์ราหูพารวยผม ได้ค้นคิดศาสตร์นี้จากศาสตร์ลา เลขเจ็ดตัวเก้าฐานผสมประสานกับการจับยามอัตการหรือยามอเมริกา ผสมคู่กับย่อยเข้ามาก็คือศาสตร์ ก็คือยามราหูค้นทรัพย์แล้วค้นคิดรวมออกมาเป็นศาสตร์ราหูพารวยนะให้ท่านได้ชื่นชอบ ได้ท่านได้เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันทุกๆวัน ทุกๆสิบห้านาทีนะครับ วันนี้เราจะบินไป ต่างประเทศกันนะครับณเวลาหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มแล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับผม เวลาหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มก็จะมีสองดวงดาวที่โคจรเข้ามาควบคู่กันสองดวงดาวนี้ คือ คือดวงดาวแห่งคู่วิชาการ ดวงดาวแห่งครูบาอาจารย์ดวงดาวแห่ง การเรียนรู้การศึกษานะครับผม อันดับแรกที่วิ่งควบคู่กันมา ที่มาเป็นเป็นดาวเด่นณเวลานั้นก็คือ ดาวเกตหรือพระเกตก็คือ เก้าพระเกตก็คือ งานงานมงคลงานพิธีมงคลต่างๆนานาหรือญาณซิกเซนหรือลางสังหรณ์นะครับ อ่านะครับผมณตรงนั้นควบคู่กันมา ส่วนอีกดาวหนึ่งเป็นดาวที่แข็งแกร่ง ที่สุดในบรรดาดวงดาวทั้งหมดก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์สติปัญญา สองดาวดวงนี้ถ้าอยู่ใน ในเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนบ้านทะเบียนรถหรือเลขท้ายบัตรประชาชน ตัวท้ายสามตัวกลับกลายเป็นคู่วิชาการ คู่วิชาความรู้ คู่ครูบาอาจารย์เสริมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมด้านสติปัญญาหรือเด็กที่กำลังเรียนศึกษาอยู่อ่านะครับต้องมีควบคู่วันนี้ทำให้รู้สึกว่าเออเขามีสติปัญญา ในการเรียนรู้ไม่แตก ยอดออกไปในทิศทางที่ไม่ดีนะครับจะมุ่งมั่นในการศึกษาการเรียนหรือเป็นหมอดูเป็นครูบาอาจารย์ต้องมีเลขคู่นี้สลับกันก็ได้นะครับ เรามา คุยกันต่อ ลุยกันต่อในหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เป็นดวงดาวแห่งทุกตมเทพแห่งความทุกตมเก็บกดอดทน นะครับอ่านะครับก็คือดาว เสาร์นะครับณเวลาหนึ่งทุ่มนะครับถึงสองทุ่มนะครับ ตามติดติดกันมาก็คือดาวแห่งความเป็นผู้นำ ก็คือดาวอาทิตย์ดาว สองคู่นี้เป็นคู่ธาตุไฟนะครับ หรือที่เรียกเปรียบเทียบก็คือ ดาวเสาร์ก็คือไม้ไม้ที่แห้งๆกับอันนี้ดาวอาทิตย์ก็คือไฟไฟสุมขอนก็ได้อ่ะนะครับท่านใดที่มีควบสองตัวเลขนี้ เวลาทำการสิ่งใดหรือจะลงทุนลงแรงอะไรต้องเอาหยาดเหงื่อแรงกายเข้าแลก เรียกถ้าเปรียบเทียบก็คือเหงื่อไหลซิบๆถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับผมณเวลานั้น ตั้งแต่หกโมงถึงสองทุ่มเราสามารถเอาตัวเลขนี้สองตัวหน้านี้คือตัวเด่นจับแบบนี้ได้นะครับเก้ากับหนึ่ง เก้ากับเจ็ด เก้ากับห้าหรือเอาเจ็ดกับห้า กับหนึ่งกับเก้านะครับสลับกันไปมาหรือเอาเก้าตั้งเอาเจ็ดเอาห้าลบ เป็นสองเอาเจ็ดตั้งเอาหนึ่งลบเป็นหกนะครับอย่างนี้ นะครับ ถอดตัวเลขออกมาได้นะครับผม อลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับผมอ่านะครับวันนี้ ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับศาสตร์ ตัวเลขหรือเลขนำโชคต่างๆนานา กับผมแนะนำเรามีไลน์กลุ่ม ที่เราวางตัวเลขไว้ทุกๆวันนะครับผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วท่านใดที่สนใจก็กดเข้าไปติดตามชม แล้วก็ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะมีอาจารย์แต่ละท่านและหลายศาสตร์และหลายแขนงเขามีการวางเลขทุกๆวันนะครับท่านใดสนใจก็กดเข้าไปชมติดตามชมได้หรือท่านจะสนใจเกี่ยวกับ การวิชาความรู้ต่างๆนานา หลายๆศาสตร์นะครับการเรียนติดตัวเก้าฐาน หลักโหราศาสตร์การจับโยงจับยานกลางวางเลิกวางชัยไพ่ตระกูลไพ่ต่างๆนานาอย่างเช่นไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่การพระลักษณ์หน้าทอง หรือการงานวิทงวิธีกรรม ต่างๆนานาอย่างนี้นะครับมีหลายศาสตร์หลายแขนงสนใจ ติดต่อสนใจโทรสอบถามได้นะครับโดยท่านอาจารย์ยาเป็น ผู้อำนวยการสถาบันตักกศิลานี้นะครับผมวันนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ติดตามชมในช่องตักกศิลาโหราชาแนลนี้จงมีความสุขจงมีโชคลาภทุกๆกันทุกๆคนนะครับผมวันนี้ผมขอแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม